ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ Fox Gaming นั่นเองนะครับผมวันนี้ครับอยู่ในเกม ROV กันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Enzo ในตำแหน่งของ Lin Dark Slayer เดี๋ยวจะโหดแค่ไหนและจะฮาขนาดไหนก็ไปชมกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังรอนะเข้าเกมอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เขาเข้าเกมกันมาแล้วเลยดีกว่านะครับผมไปเลย โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็เข้าเกมกันมาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Enzo อัพ skill 2ก่อนนะครับผมเลเวล1นะ เขาก็อัพ skill 2นำอยู่นั่นแหละนะ นี่ครับผมเอา skill 2เป็น skill วิ่งได้นะครับผม กดค้างนะครับแต่อย่ากดปล่อยนะแล้วคุณจะไม่เสีย mana แล้วคุณจะไม่เสีย cooldown เยอะด้วยนะครับผม โอเคนะปกติเวลาคุณแบบกดแล้ว กดแล้วปล่อยไปเลยอะ cooldown คุณจะประมาณ8วินะแต่ถ้าคุณกดจนหมด cooldown คุณจะประมาณ5วิ เดี๋ยวไปป่วนปากอะไรก่อนดีกว่าเลยเอามาปูนนาคอสด้วยเขาสู้เราไม่ได้แน่นอนนะครับผมเลเวล1นะ เพราะเขาอัพ2นำ แล้วก็ทุกคนต้องอัพ2นำไปแล้วเราเจอกับเออร์โรนะครับนี่มาแล้ว ต้นเกมมันจะโหดหน่อยนะครับเออร์โรโอ้โห ไอ้เหี้ยกูเกือบครึ่งหลอดไปแล้วนะครับผม นี่ผมเอามาพากย้อนหลังนะครับผมก็ นะ ในโปรแกรมนี้เวลาผมตัดต่อมันจะเสียงเบานะครับผมก็เลยเอามาพากย้อนหลังนะครับดูได้จากคลิปที่แล้วนะเสียงโคตรเบาเลยนะครับผม ฟินิกซ์เขาจะฟาร์มเสร็จอยู่แล้วนะครับผมนี่เขามาฟาร์มลิสแล้ว แล้วก็รีบเดินไปถึงเลนนะครับผมเสร็จแล้วก็ อาจจะยกเออร์เรให้เขาฆ่านะ ยกมาเลย อ๋อเพื่อน อ้าวไอ้เหี้ย มาครับเคลียร์คลิปก่อนเลย ที่ผมเบลอๆหน่อยนะครับผมเพราะโดนแม่ด่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวเล่าเลย โอเคควงได้แล้วก็ปอบ เวียงกลับมานะครับผม เอาน่าจะไปไหนเลยปอบ ตายนะครับโอ้โห ร้อยนะครับผมฟินิกเก็บคิวไปได้เนาะ ตีป้อมเลยเพื่อน ตีเลยลินดักก็ไม่สนครับเขาปรับมาใหม่แล้วนะลินดักถึกขึ้น 60% นะครับป้อมของมันนะ แต่ผมกับฟินิกตีก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะดูดิ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ป่านนี้จะแตกไปแล้วนะโดนป้อมตีหนึ่งทีด้วย โอเคนะฟินิกเขาจะอยู่เล่นเราต่อไปนะ อ๋อเราไหนมาอีกแล้วเหรอมาตายอีกเลย โอ้เฮียเจ็บ เขาสับไปแล้วนะครับผม สับเขาพูดได้ประมาณ7วินะก็นานอยู่นะครับผม เอ้า มาแล้วเรามาแล้ว เกี่ยวโดนมาหลอดด้วย จังหวะนี้ครับเรา แตกแล้วนะครับเราจังหวะนี้โอ้โหมาหลอดต่อโอ้โหผมจะโดนมาหลอดปาดเฮ้ยเกือบตายโอ้โห ไม่ตายนะครับผม นี่ ตอนนี้ผม assist ไป3แล้วนะ <laughs> โอเคนะครับชิ้นที่2ก็จะออกชิ้นแรกจะออกเป็นแบบ กิเลสเกฟนะรองเท้ากิเลสเกฟต้านสถานะ 35% แล้วครับผมชิ้นที่2ออกเป็น Broken Spear นะ สำหรับ Enzo offlane นะครับผม แต่ถ้าเป็น Enzo ป่าก็ชิ้นแรกก็ออกเป็นโซลิเวอร์เลยนะครับผมตามที่เขาบอกมาเลยนะ อ้าวเล่านายมาอีกแล้วเหรอ ไม่เข็ดจริงเนาะอ้าว ulti เลยเลย โดนด้วย โอ้จังหวะนี้หลบอย่างงามเลยเมื่อกี้โอ้โห เกือบแล้วนะครับ กดมาออฟฟอร์สไปแล้วด้วย นาคอสมันใช้ความผิวมันเป็นประโยชน์เนาะ ถือว่าเล่นเป็นอยู่นะคนนี้ แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่เนาะ ถ้าเขาช่ำก็จะมีวิธีการรับมือทุกสิ่งเลยนะครับนาคอสเป็นตัวที่ผิวมาก จังหวะนี้นายนาคอส ดึงมากด ulti ไม่ได้เลยยก ปอบปอบนะครับนาคอสจะตายไหม ตายแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องมี Enzo มาก่อนแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ Enzo ดิเล่า เขามาเติมแล้วฟินิกมาเติมแล้วนะครับผม วันนี้เอาบูได้เลยนะ นาคอสมันตายไม่มีตัวแย่งหรอก เล่ามาแล้วเล่าเนี่ยเป็นตัวที่ป่วนมาก อ้าว ตาย แค่นั้นมากเลยจังหวะนี้ ต้องฆ่าไหมเดี๋ยว <laughs> นี่ execute เลย โอเคนะครับผม เรียงกลางเขาก็บอกกันอย่างเมามันมากเลยนะครับผม ตอนนี้ทีมโรบ้าบวกเป็นอย่างมากเลย รถข้างนอกนี่ก็ดังเหลือเกิน วันนี้แค่คลิปไปก่อนนะครับผม อ้าว shutdown ใครโดน shutdown ได้ไงเนี่ย อ้าว shutdown เหมือนกันเลย shutdown ทั้งสองฝั่งเลย ตีป้อมเลยนะครับจากวันนี้ป้อมจะแตกไหมไม่แตกว่ะ จังหวะนี้ก็ตีป้อมไปก่อนเลยนะยังไม่ถึง5 นาทีป้อมมันจะถึกมากอันนี้ป้อมนายแตกแล้วเพื่อนเอ้ย ยกมาปอบปอบ โอเค จังหวะนี้วิ่งเข้าไปโดน skill 2มาเลย อ๋อไม่รอดหรอกเพื่อนเอ้ยนายอะ ไม่รอดหรอก โอเคเคต่อ Enzo เนี่ยครับตอนเลเวล1ถึงเลเวล3นี่เวลาคุณ kill ได้หรือ assist ได้นี่มันวิ่งไม่เร็วไม่ต้องไปสงสัยนะมันเป็น คือถ้า kill ได้แล้วมันวิ่งเร็วนี่มันจะมี passive ของ ulti ใช่ปะ kill ได้แล้ววิ่งเร็วนี่มันก็คือต้องมี ulti ก่อนนะครับผม ตอนที่ผมเลเวล1อ่ะผม kill ได้ตอนที่ฆ่าเออร์เป็น kill แรกอ่ะตอนนั้นยังไม่เวล3เวล4ทีใช่ปะมันจะแบบไม่วิ่งเร็วเห็นปะ ประมาณนั้นนะ ก็ Enzo มี trick อย่างหนึ่งนะครับ เวลาคุณดึงคือเวลาคุณยังไงอะเกี่ยวพวกมังกรพวก object อะไรต่างๆได้นะไม่ต้องทุ่มก็ได้นะ มันทุ่มไม่ไปนะ โอเค ชิ้นที่สองเป็น Omni Arm นะครับผม ภาพอย่างสวยเลยอาหารละ โอเค ใน YouTube ก็ปรับเป็น 720p ได้นะผม น่าจะเซตไว้แล้วเนาะ แต่วันนี้ 6 นาทีแล้วนะครับผมตีป้อมได้เลยนะ ป้อมเป็นกลางมันจะ บางมาก โอ้โห ต่างจากเมื่อตะกี้ลิบลับเลย มาหลอดมาวะ ป้อมมันต้องแตกวันนี้ เฮ้ย ปรับ มันจะแตกได้ไหม จังหวะนี้ครับ นาคอสเข้ามาปรับ โอ้โห อันติไม่ได้อ้าว จังหวะนี้ครับกดสปินหนีเลย อ๋อ ก็ที่ผมรู้ล่วงหน้าไม่ต้องไปสงสัยนะผมมาพากย้อนหลังนะ ผมบอกที่รอบที่สองแล้วเนี่ย โอเคนะครับ นี่ครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะครับ Enzo มันจะโหดอยู่ ช่วงต้นเกมกับช่วงกลางเกมเนาะ กลางเกมก็ประมาณ 5 นาทีถึง ประมาณ 9 นาทีถึง 10 นาทีได้มั้งนะ มันจะโหดประมาณช่วงนี้นะครับผม 10 นาทีขึ้นไปนี่คือมันจะเป็นตัวปกตินะ มันจะไม่ค่อยโหดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันจะแบบมันบางใช่ป่ะแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามมันมีตัว burst เยอะๆใช่ไหมมันฝั่งตรงข้ามมีตัว burst เยอะๆเราก็จะแบบโดน burst ตายได้ภายในชุดเดียวนะครับผม นี่แหละครับเหตุผลที่เราไม่เก่งช่วง late game แต่ถ้าต้นเกมทำไม่ดีก็นะ โอ้โห เกี่ยวโดนนาคอส จังหวะนี้นาตาย่า ทุ่มไม่ไปด้วยมันมีกันซีซีนะ ตาย โอ้ยอนลัดหมดเลยอะ ยอนนายใจร้ายมากขึ้น แล้ว triple kill อะ ปอบ เอาพูมันก่อนเลยนะ มันป่าของข้ามป่าตายนี่มันถ้าคุณอยู่ในป่าแล้วไม่มีใครมาแบบ มามุ่งกับคุณนี่ คุณสามารถตัดเวฟได้เลยนะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะจะให้ป่าของข้ามเล่นยากแล้วเรานายมาทำไม มันได้เค้นจัดมาก อ้าวดิจิตอลเว้ย เฮ้ย แตกไหม แตก เข้ามาพร้อมกับเวนอะ เวนนี่ถือว่าเป็นตัวที่เติมไฟที่ดีมากเลยนะ มันมีสตันนะครับผม คือเข้ามาเติมปุ๊บปับปับปับ หายหมดเลยนะ ถ้าเวนเกิดนะ แต่ถ้าเวนไม่เกิดก็จบนะครับผม เอาเวนเกี่ยวโดนด้วย อันนี้ก็เสร็จดิ เมื่อกี้นายทำอะไรเราไว้ เอะ แตกไป ฟินิกได้ dark แล้วครับ ทีนี้เออเล่าเมื่อกี้เนี่ยทำอะไรเราไว้เพื่อน ดีนะเมื่อกี้เกี่ยวมาโดนถ้าเกี่ยวโดนเดี๋ยวมึงเตะแน่เลย เฮ้ยนาตายา ปับ หาย อ้าวป้อมกลาง น่ามันน่าเนาะ ไปบนดีกว่ากดสปีนไปเลยนะครับผมเจอมาลอด นายไม่รอดแน่มาลอดเอ้ยเพี้ย นะเขาอยู่ไหนวะอ้าวตัวยอนค่า ยอดมากเลยนะครับนะผม เขาก็เล่นดีอยู่นะครับเขาไม่แบบยังไงอะเขาไม่เข้าป้อมอยู่นะเอาแล้วไม่ตายแน่ ไม่ตายวะ นี่ครับ Enzo มีดีอยู่อย่างหนึ่ง skill หนึ่งนะครับมี mobility ด้วย โอ้โห เฮียเออเราเล่นกูแล้วครับจังหวะนี้แปะ ตายพร้อมกันเลย ออกเป็น กอบเกิดเลยไม่ใช่สิ มูลาดิ ผมอยาก ออกมูลานะครับผม offlane นี้มันจะแบบออกมันปลาทุกประการเลยนะยกเว้นโซลิเวอร์นะครับผมเพราะเราไม่ได้เอาพันดิตมานะเราออกเป็นมูลาดีกว่าเอามาเคียนมาหลอด แล้วก็เอารถคูดาวด้วยนะ โอเคโอ้โหย้อนยิง ulti ย้อนนี่ถือว่าสารพัดประโยชน์มากลัดดาร์กลัดมังกรได้ ลัดได้ทุกอย่างลัดบับบูลัดคิดเล็กยังได้เลยแค่คีประยะไกลก็ได้ นะครับผมแต่ อยากย้อนมันเสียอย่างนึงมันเป็น carry ที่ไม่มี mobility เลยนะครับใคร carry ขาตายนั่นเองนะครับผม อันนี้ฟินิกก็โดนครับ เข้าไปแล้วเกี่ยวโดน โอนาคอสเขาหนีไป วันนี้ผมตามเขาไม่ได้เคียนนาตยาแม่งเคียนเคียนเคียน โดนแล้วจังหวะนี้นาตยาโห เมื่อกี้ถ้าไม่มีเวนผมฆ่านาตยาได้เห็นเปล่า เมื่อกี้ผมคำนวณไว้แล้วครับเหมือนแบบ ผมคำนวณไว้แล้วนะว่าให้ผมตายนะแล้วโยนก็จะตีป้อมได้นะ แล้วผมนี่คำนวณไว้แล้ว IQ 3,000 บวกนะ นี่ครับ เวลา ยังไม่มา อ่ะ เราเนี่ยมันสับ รัวรัวเลย เก็บ object แบบบ้าพลังเลยเนาะ ฟ้าลั่นเลยได้ยินเสียงว่า โอ mega creep มาแล้วนะครับจังหวะนี้เห็นเปล่า เมื่อกี้ที่ผมยอมเสียสละเพราะ mega creep นะผมอยากให้ mega creep มันออกมานะผมก็เลยเสียสละให้ผมตาย เมื่อกี้ถ้าผมไม่เข้าไปนะก็เขาจะไปกันป้อมบนนะครับเสร็จแล้วก็จะไม่มี mega creep ออกมาใช่ไหม ผมระดับปรมาจารย์เนาะมาหลอดมันจะช็อกแต่กูปะช็อกเว้ย นี่เกี่ยวนาตยาวะปรับดึงมาปุ๊บอ๋อไม่ใช่เกี่ยวนาตยา อีเหี้ย เดียวผมเอาสปินมาเนาะ เคียนสดเลยเคียนสดเลย เคียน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  เคียนอ้าวยอดมึงลาดกูทำไม โอ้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 เคียน คลิปมาแล้วนะครับเคียนไปก่อน ที่2,000บวกบวก ปาบปาบปาบจบเกมยะโด โอ้เดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้ MVP หรือว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม มาแล้ว Victory โอเคเอานิด เอา โอเคนะเดี๋ยวหน้าโหลดไม่เสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ มันช้านิดนึงนะโทรศัพท์ผมเนี่ย โอเคมาแล้ว คะแนนอันดับที่2เลยใครยัง MVP กูไป ใครยัง MVP ผมวะเฮ้ยยอน What the fuck ยอนได้ MVP ได้ไงวะ มันน่าจะตายน้อยนะครับ เฮ้ย damage ผมทำเยอะกว่านะ เฮ้ย damage มันทำเยอะกว่าผม 1% ถ้า damage ผมก็ยัดรับเยอะกว่านะ teamfight ผมเยอะที่สุดในทีมเนาะเฮ้ยทำไมผมได้วะ งงเด็กเลยครับผมน่าจะ ตายเยอะกว่ามันนะตายเยอะกว่ามัน3 kill เลยนะครับก็เป็นไรนะครับผมก็นะจบไปแล้วนะครับสำหรับ Enzo Roaming เอ้ย Enzo Offlane ดีครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe